เมื่อวันพุธที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดร้อยเอ็ด โดยนายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและจิตอาสาพระราชทาน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมอาสาพัฒนาลำน้ำ คูคลอง เนื่องในวันฉัตรมงคล และกิจกรรมโครงการฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำ คลองห้วยเหนือ จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมครั้งนี้จิตอาสาพระราชทานได้ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาคลองห้วยเหนือ บริเวณข้างไทยวัสดุ สาขาร้อยเอ็ด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลดงลาน อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปหน้า โชคดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีครับ